ธรรมกับนาคราชเพชรนาคาหรือมรกตคมสายไหมครับ ยกนี้นี่ปล่อยตัวออกมานี่เดินขยับเข้าหาเร็วขึ้นทางด้านของนาคราชในอาชีพอยู่แล้วจะไปยืนคุยกับนาวาเอกนี่ก็คงจะลำบากเหมือนกันต้องพยายามเบียดเข้าหาแล้วครับ
อ่ะแล้วก็พรุ่งนี้นี่กลับไปเจอกันที่สนามมวยนานาชาติรังสิตนะครับ มวยมันวันศุกร์ของเรานี่ยังเล่นใหญ่จัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมครับดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์กับคิมหลวยสจโต้งวาจีนคู่เอกนะครับดอกไม้ป่าตอสุรัตน์กับเฉียบขาดปอพงสว่างคู่รอง อาจารย์โด่งเรียกทั้งคู่มาครับบอกว่าออกอาวุธกันนิดนึงครับยกนี้ยกสองแล้วครับ
อย่าไปถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเยอะครับโอ้ข้างล่างนี่จ่าตุ๊กระดูกเหล็กครับ ตาเขม็งเลยครับลูกพี่ของนาคราช แข้งซ้ายครับนาวาเอก
ตอนนี้ก็เริ่มจะชิงจังหวะกันออกแข้งมากขึ้นแล้ว นาคราชขยับเข้าหาแข้งซ้ายหน้านี่ทำงานดีเหลือเกินนะครับ นาวาเอกแล้วก็ออกแม่นด้วยมาดูกันที่วงในยังตีไม่ได้นะครับ นาคราชนี่พยายามจะเบียดปล้ำในก็มาโดนไล่แขนกดแขนเอาไว้ครับ
เนี่ยคู่นี้น่าจะเป็นหนังชีวิตอีกคู่หนึ่งแหละครับ นาวาเอกกับนักคราชครับในรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับ ยืนกันใกล้ๆครับปักหลักกันใกล้ๆอ่าเห็นเห็นมุมนี้นี่เห็นจ่าตุด้วยนะครับจ่าตุกระดูกเหล็กมาแล้วครับ ก็คอยติวเข้มอยู่ที่มุมให้กับมรกตครับหรือนักคราชครับ
มวยระดับนี้ครับ ปลายเท้าชนปลายเท้าครับ สับแล้วครับสับแล้วครับโอ้โห ขวาไปสองซ้ายไปหนึ่งครับศอกของนาวาเอกครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องหมายการค้าของนาวาเอกนะครับแหมพอโดนเข้าไปนี่นาคราชพยักหน้าเลยครับบอกว่ามาเลยไอ้น้อง
เรียกว่าออกสวยออกแม่นเลยนะครับศอกนี่ออกเป็นธรรมชาติเลยนาวาเอกแต่ว่ายังไม่ตกใจนาคราชก็ไม่สนพยายามจะขยับเข้าหาเหมือนกันแต่ตอนนี้มาโดนนาวาเอกนี่ชิงเดินก่อนนะครับเริ่มจะได้ใจนะครับเบียดเข้าไป ต้องชกในเกมตั้งรับแล้วโอ้ยดูครับโดนซ้ายเข้าไปนี่ออกอาการให้เห็นเลยครับนาคราช
อ่าเซเหมือนกันครับมรกตหรือนาคราชครับ โอ้โหประมาทไม่ได้เลยนะครับหมัดมวย อ่าลอยหน้าลอยตาไม่ได้ครับพยายามจะยกกาสูงถีบซ้ายไปก่อนครับ วันนี้นาวาเอกโอ้ชกนี่ครับโอ้โห วันนี้มีหมัดมีศอกครับไกลๆมีศอกด้วยครับอ่ามรกตนี่โอ้เปิดหน้าเปิดตาไม่ได้ครับ
โอ้โหทำไมมาดุเหลือเกิน
โอ้โหโดนไป โดนไปหลายหมัดเหมือนกันนะครับทั้งหมัดทั้งศอกครับตอนนี้ดูว่าเริ่มจะมั่นใจขึ้นเรื่อยๆแล้วนาวาเอกทีมงานนี่บอกว่ายังไม่ต้องรีบร้อนนะครับออกแม่นๆไปก่อน เอามาดูกันว่า นาคราชโดนเข้าไปเยอะๆนี่ ยกหน้านี่จะต้องเดินเบียดเร็วขึ้นกว่าเก่าแน่ยกนี้นี่ต้องเดินเบียดเข้าหาพยายามจะเบียดปล้ำในมาดูจังหวะการไล่แขนกดแขนของนาวาเอก พยายามจะไล่แขนแล้วก็มีแทงสู้เหมือนกันครับ
อ่ะจาตุสั่งลุยแล้วนะครับ สองยกนี่แหมพอถอยแล้วมีจังหวะโดนหมัดโดนศอกวูบว่าเหมือนกันครับ จาตุบอกว่าเดินติดเลยครับอ่ะตีได้ไหมครับมรกตหรือนาคราชครับ ถีบซ้ายนำมาก่อนครับ นาวาเอกก็ปักหลังนี่โอ้ยหล่นเลยครับโอ้กรรมการโดโอ้โหแตกด้วยครับไม่ไหวครับยุติการชกไปนี่แหละครับ โอ้โหศอกเตือนมาหลายทีแล้วนะครับจบยกสามครับ นาวาเอกศิษย์เชฟบุญธรรมนะครับชนะเทคนิคน็อกเอาท์นาคราชเพชรนาคาไปครับ โอ้โหฟันโชะเดียวครับ เลือดทะลักเลยครับดูภาพช้าครับ จังหวะจะเข้ามาหลวมพอดีปั้งจะไปคว้าคอครับ ศอกขวาทีเดียวครับโอ้โหลิเกเลิกเก็บฉากกลับบ้านเลยครับ นะครับไม่จังหวะจะเดินเข้าไปคว้าคอพอดีครับ หน้าเปิดนี่ครับ ใช้โอกาสไม่เปลืองครับนาวาเอก โอ้ ได้จังหวะสวิงโอ้แผลแตกเห็นเห็นเลยครับ